สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกกันเรื่องหนัง ห้า เรื่องนะครับ ที่ดนตรีเนี่ยไม่ใช่แค่ส่วนประกอบ แต่เป็นเหมือนหัวใจเป็นเลือดเนื้อของเรื่องเลย ซึ่งข้อมูลเรามาจากช่อง BanYaiMovie หัวข้อ ห้า หนังเพลงเปลี่ยนชีวิต ศิลปะและมนุษย์นะครับ เป้าหมายเราก็คือจะมาดูกันว่าเออหนังพวกนี้เนี่ยมันเอาเสียงเพลงมาเชื่อมศิลปะกับความเป็นมนุษย์ยังไง ตั้งแต่แบบความฝันความเจ็บปวด ไปจนถึงเอ่อการเยียวยาเลย
อืม เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะแต่ละเรื่องเหมือนจะหยิบแง่มุมของดนตรีกับชีวิตมาเล่าได้แบบต่างกันสุดๆเลย มีตั้งแต่แบบสู้ยิบตาเอาเป็นเอาตาย ไปจนถึงแบบพลังเงียบๆของเพลงที่ช่วยปลอบใจเราได้
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับ ห้า นะครับ Whiplash ปี สองพันสิบสี่ เรื่องนี้พาเราไปดูความสัมพันธ์ที่แบบอื้อหือตึงเครียดมาก ระหว่างแอนดรูมือกลองหนุ่มไฟแรง กับเฟลเชอร์ ครูสอนดนตรีที่แบบโหดสุดๆ มันทำให้เราเออตั้งคำถามแรงๆเลยนะว่า ไอ้เส้นแบ่งระหว่างการเคี่ยวเข็ญกับการทำลายล้างเนี่ย มันอยู่ตรงไหน
ใช่เลยค่ะ หนังใช้ฉากซ้อนที่แบบเข้มข้นมาก จังหวะกลองเร็วๆ ซับซ้อนๆอืมสร้างบรรยากาศกดดัน จนเราคนดูนี่แทบหายใจไม่ทัน มันไม่ใช่แค่เรื่องแบบพรสวรรค์ปะทะความพยายามธรรมดาธรรมดานะคะ แต่แบบขยี้ไปถึงว่าไอ้ความยิ่งใหญ่เนี่ยมันต้องแลกด้วยอะไรทำให้เราสงสัยวิธีการของเฟลเชอร์ว่าแบบ เอ๊ะ มันจำเป็นจริงเหรอ หรือมันเป็นแค่ความบ้าของครูคนนี้กันแน่
ครับผม จากความกดดันในการฝึกซ้อม มาดูอีกด้านของศิลปินกันบ้าง คือการค้นหาตัวตน การแสดงออกเต็มที่ ในอันดับ สี่ Bohemian Rhapsody ปี สองพันสิบแปด พาเราไปรู้จักชีวิตเฟรดดี้ เมอร์คิวรีแล้วก็วง Queen ครับ
อืม เรื่องนี้เด่นมากเรื่องการถ่ายทอดพลังของเพลงร็อกยุคนั้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวตนที่ซับซ้อนของเฟรดดี้ คือมีทั้งความขบถ ความเปราะบาง แล้วก็การแบบก้าวข้ามข้อจำกัดต่างๆ ของสังคมของตัวเอง หนังไม่ได้แค่เล่าประวัติไปเรื่อยๆ นะ แต่ใช้เพลงของ Queen เองนั่นแหละเป็นเหมือนบันทึกการเดินทาง โดยเฉพาะฉาก Live Aid นี้คือแบบอื้อหือจำลองได้ทรงพลังมาก มันทำให้เห็นเลยว่าดนตรีมันรวมคนได้ แล้วก็ปลดปล่อยตัวตนศิลปินได้ขนาดไหน
ใช่ครับ ทรงพลังจริง ๆ ทีนี้จากร็อกสตาร์ระดับตำนานเราย้อนไปอีกยุคเลย สู่โลกดนตรีคลาสสิก อันดับ สาม Amadeus ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หนังเรื่องนี้เล่าเรื่องโมซาร์ทแต่ผ่านมุมมองที่เอ่อน่าสนใจมาก คือผ่านสายตาซาลิเอรีคู่แข่งที่ทั้งชื่นชม แล้วก็อิจฉาพระสวรรค์โมซาร์ทมาก
คือสิ่งที่ทึ่งมาก ๆ ของอเมเดสนะคะ คือการเอาดนตรีคลาสสิกที่แบบสูงส่งของโมซาร์ทมาเป็นฉากหลังที่มันขัดแย้งมาก ๆ กับความรู้สึกแบบต่ำๆอ่ะ ความริษยาของซาลิเอลี่ มันทำให้เห็นว่า อืม แม้แต่ในโลกศิลปะที่ดูบริสุทธิ์ ไอ้เงามืดของความเป็นมนุษย์อย่างความอิจฉา มันก็ยังอยู่ตรงนั้นเสมอ เสียงดนตรีเพราะๆ กลายเป็นเหมือนเครื่องตอกย้ำสิ่งที่ซาเลียรี่ไม่มีวันมีได้ เป็นสงครามในใจที่แบบ อืม ซับซ้อนแล้วก็เจ็บปวดนะ
เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งจริง ๆ ครับ ขยับมาที่อันดับ สอง กันบ้าง Inside Llewyn Davis ปี สองพันสิบสาม เรื่องนี้พาเราไปสัมผัสชีวิตศิลปินอีกแบบเลยครับ คือนักดนตรีโฟล์กที่ไม่ดัง ไม่ประสบความสำเร็จในนิวยอร์กยุค หกสิบ บรรยากาศหนังมันจะเหงาเหงาๆเศร้า ๆ หน่อยนะครับ แต่ก็สวยแปลก
ค่ะ เลวินเดวิสนำเสนอภาพศิลปินที่ดนตรีคือชีวิตจริง ๆ แม้ว่าชีวิตมันจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ คือเลวินเขาเล่นดนตรีไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงเงินทองเลย แต่เหมือนกับว่านั่นคือสิ่งเดียวที่เขามีเป็นที่ยึดเหนี่ยว หนังใช้เพลงโฟล์กที่มันเรียบง่ายนะคะ แต่เต็มไปด้วยอารมณ์ สะท้อนความรู้สึกของการดิ้นรน ความผิดหวัง การหา space ของตัวเองในโลกที่ไม่ค่อยจะเปิดรับเท่าไหร่ มันเป็นความงามในความพ่ายแพ้ที่แบบ อืม จับใจจริง ๆ
ครับผม และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งจากการจัดอันดับของแหล่งข้อมูลเรานะครับ คือ Once ปี สองพันเจ็ด หนังอินดี้ทุนต่ำจากไอร์แลนด์ที่ดูเผินๆ ไม่มีอะไรหวือหวาเลย แต่กลับสร้างความประทับใจให้คนดูมากๆ เป็นเรื่องของนักดนตรีข้างถนน กับผู้หญิงที่เป็นผู้อพยพที่บังเอิญมาเจอกัน
ดนตรีที่เยียวยาหัวใจจริง ๆ ดนตรีในเรื่องมันกลายเป็นเหมือนภาษาสากลที่เชื่อมคนสองคนนี้ไว้ด้วยกัน มันสื่อสารทั้งความหวัง ความเจ็บปวด ความผูกพันที่ค่อยๆ เกิดขึ้น โดยที่ไม่ต้องมีบทพูดหรือสัญลักษณ์ความรักชัดเจนอะไรเลย เพลงที่เขาสองคนช่วยกันสร้างขึ้นมา มันเล่าเรื่องและความรู้สึกได้สมบูรณ์ในตัวมันเอง เป็นเสน่ห์ของดนตรีในแบบที่บริสุทธิ์สุด ๆ เลยก็ว่าได้นะคะ
ฟังแล้วเห็นภาพตามเลยครับ จากทั้ง ห้า เรื่องนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนสุดโหดแบบ Whiplash การแสดงออกบนเวทีใหญ่ของ Queen ความริษยาในโลกคลาสสิกของ Amadeus การดิ้นรนในมุมมืดของ Llewyn Davis หรือการเจอกันผ่านเสียงเพลงใน Once ทั้งหมดมันตอกย้ำว่าดนตรีเป็นมากกว่าแค่ทำนองจริง ๆ ครับ มันคือเอ่อชีพจรของความเป็นมนุษย์เลย อย่างที่แหล่งข้อมูลเขาสรุปไว้คมคายมาก ว่าถ้าเปียโนคือหัวใจ กลองคือเลือด ทุกโน้ตในหนังพวกนี้ก็คือชีวิตนั่นเอง
อืม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็น่าจะนำไปสู่คำถามให้เราลองคิดตามกันต่อนะคะ ว่าการที่เราได้สัมผัสเรื่องราวที่ดนตรีมันเข้าไปอยู่ในชีวิตคนอย่างลึกซึ้งผ่านหนังเหล่านี้เนี่ย มันจะทำให้เรากลับมาฟังเพลงในชีวิตประจำวัน หรือให้คุณค่ากับเพลงรอบๆ ตัวเราเปลี่ยนไปบ้างไหม เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ และก็อาจจะเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับการฟังของเราได้เลยค่ะ